ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีตุลที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเรามาดูกันว่าดวงการงานดวงการเงินแล้วก็ดวงความรักในตลอดทั้งเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับภายในคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยเนาะส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับช่องหัวใจนาคาของเราชาวลัคนาราศีตุลที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันเป็นการส่งกำลังใจดีๆให้กับผมและก็ทีมงานช่องหัวใจนาคานั่นเองครับ เอาละครับผมขอเริ่มต้นพยากรณ์ในเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาวาสนาดวงการงานของชาวลัคนาราศีตุลก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับนะถึงเวลาสักทีแล้วนะครับตั้งแต่สองมิถุนายนเป็นต้นไปครับดาวประจำตัวจะมีการโคจรออกจากอริมาอยู่เรือนปัตตนิแล้วนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาที่จิตใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมสับสนวุ่นวายนะครับมีเรื่องทุกข์ใจหลายอย่างโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอยู่บ้านก็มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเพราะว่าที่ผ่านมาหก เจ็ดเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุดาวผู้ใหญ่นั่นเองครับเดือนนี้เรียกว่าทำอะไรก็จะมีแต่ความโล่งใจมากขึ้นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์ยังได้มาตรฐานที่ไม่ค่อยดีเป็นประนะครับบางคนก็อาจจะลังเลตุ้มๆต่อมๆอยู่บ้างแต่ทีนี้เรามาดูกันที่เรือนการงานนะครับเรือนการงานเนี่ยมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิหุ้นส่วนคู่ของคนรักและเป็นเจ้าเรือนการเงินซึ่งจะสถิตอยู่ที่เรือนการงานนะครับทำให้เรื่องของดวงชะตาวาสนาการงานชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็จะมีแต่ความสำเร็จโดยเฉพาะดาวการเงินทับเรือนการงานนะครับก็จะทำให้ธุรกิจงานหรือใครทำงานประจำงานเซลล์งานขายมีโอกาสจะมีผลตอบแทนเป็นตัวเงินนะครับเรียกว่ามีผลประกอบการดีมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวถึงแม้ว่าดาวพระอังคารจะได้มาตรฐานนิดนะครับก็ถือว่ายังมีเงินเข้ามานะครับมีโชคมีลาภไหลมาเทมาและยิ่งอยู่กับดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตเนี่ยอยู่กับดาวดวงไหนก็จะเพิ่มพลังให้กับดาวดวงนั้นนะครับเรียกว่าคูณสองถ้าดีก็จะดีคูณสองถ้าร้ายก็ร้ายคูณสองแต่บังเอิญดาวพระอังคารเป็นดาวดีเป็นดาวหุ้นส่วนคู่ของและเป็นดาวการเงินทำให้ดาวพระอังคารกลับมามีกำลังนะครับจากเดิมเป็นนิดเนี่ยก็จะทำให้เงินเนี่ยนะครับมีความคล่องตัวนะครับมีโอกาสจะมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ว่าที่เรือนภพมรณะเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์ครับแล้วก็ดาวพระพุธซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนราภะนะครับให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการถูกยืมเงินนะครับเกี่ยวกับการโดนโกงโดนหักหลังค่าใช้จ่ายเยอะกระเป๋าฉีกไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับดวงโชคลาภในช่วงต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาหนังสือทวงหนี้นะครับอาจจะมาในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนี้นะสำหรับใครที่มีหนี้มีสินก็นะครับพยายามวางแผนบริหารให้ดีๆครับส่วนที่เรือนภพสุภาดาวพฤหัสนะครับโคจรมาอยู่เรียบร้อยแล้วเป็นดาวสติปัญญาเรียกว่าดาวแห่งคุณธรรมเป็นหัวหน้าสุภเคราะห์นะครับบุญกุศลก็จะหนุนนำนำพาให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความสำเร็จมากขึ้นถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะมีความเป็นอรินะครับมาอยู่สุภะก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับการถูกใส่ร้ายใส่ความเสื่อมเสียชื่อเสียง และมาวันที่สามมิถุนายนนะครับดาวพระพุธครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนะครับจะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภะได้มาตรฐานเกษตราธิบดีดาวชื่อเสียงมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับจริงๆดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัสชาด้วยก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีโอกาสได้ไปเข้าสังคมนะครับพบเจอสังคมกลุ่มคนใหม่ๆนะครับเป็นที่รักของผู้คนนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนเนี่ยนะครับคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือการทำงานนะครับก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีให้การช่วยเหลือในการทำงานการพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารเป็นผลดีนะครับจะขายงานขายอะไรต่างๆก็เรียกว่าเจรจาพูดจาอะไรออกไปก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นงานเป็นการเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะครับ และยิ่งมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนดาวพระพุธโคจรมาอยู่เรือนการงานนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระเกตแล้วนะครับก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้นะครับมีโอกาสเจรจาธุรกิจเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับและก็ในเรื่องของงานใครที่สมัครงานนะครับก็มีโอกาสจะได้งานได้เริ่มต้นงานนะครับในช่วงของตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่ดวงงานเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จต่างๆกำลังรอชาวลัคนาราศีตุลอยู่นั่นเองนะครับยังไงผมก็ขอส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีตุลหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับดาวการงานเนี่ยจริงๆเป็นดาวจันทร์แต่ดาวจันทร์เนี่ยโคจรเร็วทุกสองวันครึ่งนะผมก็ไม่สามารถมาไล่ให้ได้ทุกวันเนาะเอาเป็นว่านะครับหลักการพยากรณ์หลักๆก็จะดูว่ามีดาวอะไรมากุมมะเร็งนะครับก็ทำเหมือนที่ผมพยากรณ์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนี่แหละแต่ว่าการทำบุญครับนะเสริมดวงดาวจันทร์เนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายเพลพระเกี่ยวกับอาหารนะครับหรือว่าไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กก็ได้นะครับทำบุญในวันจันทร์ได้ยิ่งดีนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาอันนี้ผมแนะนำนะครับหาเกี่ยวกับเรื่องของสายยานพญานาคราชโดยเฉพาะบ่วงนาคบาศเนาะเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับมีกินอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานเดือนนี้เหมือนงานทุกอย่างจะกลับมาดีละหาบ่วงนาคบาศบูชาติดตัวนะครับส่วนใครสนใจจากช่องหัวใจนาคาของเราเป็นงาน handmade สั่งทำพิเศษนะครับมีลวดลายที่สวยงามนะครับมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วด้วยสามารถ add ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชากับแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินดาวการเงินชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นดาวพระอังคารอย่างที่บอกครับตอนนี้ดาวพระอังคารกลับมาโคจรเดินหน้าแล้วนะครับแถมอยู่ร่วมกับดาวพระเกตุด้วยนะครับทำให้ดวงชะตาในเรื่องการเงินนะครับก็จะกลับมาเรียกว่าอู้ฟู่มั่นคงมั่งคั่งมีความสำเร็จมีความร่ำรวยนะครับแต่เนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะตกมรณะตรงนี้แหละทำให้ชาวลัคนาราศีตุลยังคงห่วงหน้าพะวงหลังเนาะถึงแม้เงินเข้ามาก็ต้องจ่ายออกไปก็ยังคงมีความเครียดมีภาระที่ต้องแบกรับในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนั่นเองนะครับ แต่พอมาในช่วงของวันที่หกมิถุนายนนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินนะครับจะโคจรมาอยู่เรือนลาภะและดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวเจ้าเรือนหุ้นส่วนคู่ของด้วยนะครับพอโคจรมาอยู่โชคลาภเนี่ยอันดับแรกก่อนกระดุมพระมาลาภะกระดุมพระคือเงินนะครับลาภะคือโชคลาภดาวการเงินมาอยู่เรือนโชคลาภมีโอกาสได้โชคใหญ่นะครับโชคสองชั้นได้แล้วได้อีกได้อยู่เรื่อยๆนะครับแถมดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระราหู นะครับสามแปดเป็นคู่ธาตุลมเรียกว่าช่วงนี้เงินทองกำลังจะไหลมาเทมาแบบว่าจะเข้ามาเร็วนะครับไม่ทันตั้งตัวเป็นเงินที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่ท่านนะครับคาดหวังคาดการเอาไว้และดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะเรียกว่าจะมีบริวารนะครับมาให้โชคให้ทรัพย์มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับและยิ่งในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนครับดาวพระอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีตุลดาวลาภะออกจากมรณะมาอยู่เรือนภพสุธาแล้วนะครับทำมุมตีกวนส่องแสงถึงตัวด้วยเรียกว่าเรื่องการเงินจะพลิกฟื้นแล้วครับจากนี้ไปการเงินจะกลับมาเริ่มตั้งตัวนะครับสร้างฐานะอุดรอยรั่วปัญหาหนี้สินต่างๆจะหมดไปเรียกว่าดวงชะตาเดินหน้ามีเกณฑ์ร่ำรวยสุขสมหวังแถมดาวพระอาทิตย์เนี่ยเจอดาวพระพุธหนึ่งสี่เป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์ใครต้องการทำธุรกรรมการเงินเซ็นเอกสารเซ็นสัญญากู้ยืมนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการเซ็นเอกสารเรื่องของงานอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าการเจรจาขายงานขายของไปดีลงานอะไรพวกนี้นะครับสำเร็จดีแน่นอนชาวลัคนาราศีตุลดวงการเงินของท่านตอนนี้กำลังจะเปิดแล้วนะครับอ่าก็ยังไงส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านหลังจากที่ลำบากกระเป๋าฉีกมานานจากนี้ไปการเงินจะอุดรอยรั่วกลับมาร่ำรวยสมหวังดังเดิมครับชาวลัคนาราศีตุลครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนการเงินให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เนาะเช่นโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงครับแนะนำบูชาเป็นพระราหูและปีนี้ครบรอบสิบแปดปีพระราหูกลับมาอยู่บ้านตนเองนะครับทำไมต้องบูชาพระราหูดาวพระอังคารกำลังเท่ากับเลขแปดเลขแปดคือพระราหูดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวการเงินของท่านบูชาพระราหูครับในปีนี้มีเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จความร่ำรวยเงินทองจะได้ไหลมาเทมานั่นเองส่วนใครสนใจวัตถุมงคลเป็นพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยถูกต้องตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนเลยสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้แก่ดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินและเป็นทั้งเจ้าเรือนคู่ของคนรักถ้าคนโสดนะครับในเดือนนี้ก็เรียกว่าความรักเนี่ยก็จะมาจากการทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานคนในสถานที่ทำงานแถมอยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะครับอาจจะเป็นคนบางคนนะอาจจะเป็นต่างชาติหรือบางคนอาจจะเจอกันโดยผ่านการเล่นสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียไปในสถานที่โบราณก็ได้นะครับดาวพระเกตเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่โบราณหรือไม่ก็เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับก็มีโอกาสจะได้เจอแต่ว่าหลักๆมันอยู่เรือนการงานนะครับก็จะเจอกันโดยผ่านสถานที่ทำงานนี่แหละแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวพระอังคารมันมีการโคจรวิปริตเดินถอยหลังทำให้สถานะไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะครับบางทีก็เหมือนจะชอบเราบางทีก็เหมือนกับจะไม่ชอบทำให้ชาวลัคนาราศีตุลคนโสดหลายคนเนี่ยขาดความมั่นใจแต่จากนี้ไปครับดาวความรักของท่านกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วโดยเฉพาะช่วงของวันที่หกมิถุนายนเป็นต้นไปย้ายราศีมาอยู่เรือนลาภะใครที่โสดนะมีโอกาสได้แฟนเด็กด้วยนะครับกินเด็กเพราะว่ามันเล็งกับดาวพระราหูพระราหูเป็นเจ้าเรือนบริวารนะครับเป็นเจ้าเรือนปุตตะไม่ถึงคนอายุน้อยกว่าตำแหน่งงานน้อยกว่าและดาวพระอังคารมาอยู่ลาภะลาภะไม่ถึงการเงินโชคลาภ มีโอกาสได้โชคได้ทรัพย์นะครับการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือนะครับอาจจะได้แฟนเป็นคนอายุน้อยกว่านั่นเองส่วนใครที่แต่งงานแล้วเดือนนี้นะครับคู่ของคนรักจะให้โชคให้ทรัพย์ช่วยเหลือด้านการเงินนะครับลองให้แฟนนะครับเสี่ยงหยิบจับลอตเตอรี่ดูอาจจะได้โชคมาแบบฟลุกๆแบบไม่ตั้งใจก็ได้เรียกว่าดวงชาวลัคนาราศีตุลงานเงินความรักกำลังเปิดแล้วนะครับทั้งสามเรื่องสามอย่างเลยอดทนนิดนึงนะครับยังไงท่านผ่านมาตั้งครึ่งปีแล้วจากนี้ไปดวงชะตาท่านฟ้าเปิดอย่างแท้จริงส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านเลยนะครับการทำบุญเสริมดวงครับให้หาโอกาสนะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตสัตว์เหมือนกับเรื่องการเงินได้เลยนะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงเนี่ยแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งนะครับสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับทำพิธีถูกต้องตามตำรับตำราโบราณทุกขั้นตอนโดยเฉพาะกรรมวิธีนะครับในการหุงสีผึ้งต้องดูฤกษ์งามยามดีนะครับวางฤกษ์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของมวลสารเนี่ยหนึ่งร้อยแปดชนิดเป็นมวลสารที่มีคุณภาพและก็เข้มขลังทำยากมากแล้วก็มีครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสเป็นพุทธคุณสายขาวด้วยนะครับไม่มีผลกระทบข้างเคียงด้านเสียหายอย่างแน่นอนครับใครสนใจครับสามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ